ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของเซียนนาดีรอบ อ่า <coughs> มื้อวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด้อ ครับรอบนี้เฮามาตามต่ออีกลาวพัฒนา ของพ่อแหล่คนนอนนาเด้อครับ <coughs> ครับ ตามต่อลาวพัฒนาของพ่อแหล่คนนอนนาเด้อครับ ครับเฮาก็มาตามต่อเบิ่ง รอบที่มาเนี่ยครับของพ่อแหล่ ตัวเลขเพิ่นส่งมาให้แล้วครับของพ่อแหล่นะครับ โอ้ยฮ้อนพี่น้องแดดตั้งนอก เข้าในรถนี่แหละครับ ตัดรถติดแอร์ก่อนครับมันฮ้อน อ้าวอย่าว่าแบตหมด ลาวพัฒนาพ่อแหล่ครับ ครับ กับสวัสดี เอฟ ซี อีกรอบหนึงนะครับ มื้อนี้ก็ มาตามต่อครับลาวพัฒนาพ่อแหล่ด้วยครับเด้อ แล้วหรือบ่
อันถามผู้อยู่หันเพิ่นว่าบ่ใส่ก็ได้
บ่ใส่อันใด
บ่ใส่ทะเบียนสมรส
โอ้
ถามอีถือไม้เพิ่นว่าได้ใส่
อืม
ถามยายอันหมองมันไปอันเฮ็ดนี่เพิ่นว่าบ่ใส่ก็ได้
อืมอืม
ฟังมันเป็นรถไปหอดเขาสิถามบ่
เออคันบ่ได้ก็จั่งค่อย
เดี๋ยวไปหากินข้าวแล้วก็ไป
มา บ่เดี๋ยวค่อยอัดคลิปวิดีโออยู่ ครับก่อนเราสิไปเบิ่ง ผลงานของพ่อแหล่ครับเราก็เบิ่งผลหวยหวยลาวพัฒนาออกมื้อ วันพุธที่ผ่านมานะครับ ครับแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามสี่ครับแล้วก็ เลขสามตัวท้ายนะครับก็ศูนย์สามสี่ ส่วนเลขล่างก็หนึ่งศูนย์นะครับเด้อ เลขล่างก็หนึ่งศูนย์ ครับ ครับเราก็มาเบิ่งผลงานของพ่อแหล่รอบที่แล้วนะครับ พ่อแหล่คนนอนนาครับลาวพัฒนาพ่อแหล่ครับ ครับ วิ่งรูดบนล่างครับ สามเด่นสามนะครับ ล่องเจ็ดนะครับรอบที่แล้วนะครับ จับคู่ให้ก็มีสามเจ็ดสามแปดสามหก เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับก็หลุดนะครับของพ่อแหล่เขาแต่เลขวิ่งครับ ครับก็แม่นครับสำหรับเลขวิ่งของพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่เลขสามนะครับ สาม เด่นที่สุดคือสามครับเลขวิ่งครับรอบนี้เราก็มาตามต่อกันอีกครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ เบิ่งข้อมูลอยู่ก่อนนะครับเขียนอยู่เทิงรถนะครับเพราะว่ามาอำเภอ ครับ มาที่ว่าการ อำเภอ อันนี้ เดี๋ยวด้วยครับหาอยู่ อยู่ในข้อมูลในโทรศัพท์ครับผมหาแป๊บหนึ่งครับ ครับรอบนี้มาแปลกด้วยครับของพ่อแหล่ เป็นมาให้ซี่คูนะครับตัวเลขของพ่อแหล่รอบนี้มาซี่คู ครับเขาก็จังค่อยไปเบิ่งนำกันนะครับ ลาวพัฒนา เอาเขียนวันที่ก่อน ศุกร์ ศุกร์ที่สิบสี่กค หกหก เขียนยากจังน้อยครับ หาหม่องเขียนยาก ลาวพัฒนา หาเวลาครับหาเวลาให้พี่ให้น้องเฮา ครับ อยากปานใดก็ต้องหาตัวเลขไปลงให้พี่ให้น้องเฮา ได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับลาวพัฒนาพ่อแหล่ พ่อแหล่ครับ วิ่งลูด สายวิ่งสายลูดนะครับ เรียกพ่อแหล่ก็วิ่งแม่นนะครับ วิ่งลูด ศูนย์กับเก้าครับ โอ้มาแห้งครับเด็กพ่อแหล่รอบนี้ มาแปลกครับหน่อยคู่พร้อมครับรอบนี้ หน่อยคู่พร้อม จับคู่ เอ้าใช่ละ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง จับคู่มีศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เก้าหก เก้าเจ็ด โอ้เลขพ่อแหล่รอบนี้นะครับมาแค่ สี่หางนะครับมาแค่สี่หาง ครับมาแค่สี่หาง ขีดเส้นใต้ก้อนพี่น้องเพิ่นบ่เน้นเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่เน้นว่าตัวใดพอเลขเพิ่นมาหน่อยหางแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นแต่เลขวิ่งนะครับ เน้นเลขวิ่งคือศูนย์นะครับ จับคู่ก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับโอ้เลขพ่อแหล่รอบนี้น้อยคู่ ครับ เด้อใจเย็นๆพี่น้องเฮา ครับเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ครับก็สำหรับลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะครับเด้อก็แคปหน้าจอไปพร้อมเด้อครับ ศุกร์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาพ่อแหล่วิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ เด่นที่ศูนย์นะครับเด้อ วงกลมให้ ส่วนชุดจับคู่เพิ่นบ่เด่นนะครับเพิ่นว่ามันตัวเลขหน่อยหางแล้วของพ่อแหล่นะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ ครับ ครับก็สำหรับเลขรอบนี้ ก็ขอให้ปังๆเด้อพ่อแหล่ให้พี่ให้น้องเฮา มีโชคมีมันไปนำกันครับรอบนี้ ครับก็แคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงนะครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมีโชคมีหมันไปนำกัน ในรอบวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองทุ่มครึ่งครับเจอกัน มีเฮมีลุ้นนะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแหล่ด้วยครับเด้อส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดี ได้ลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อ แนวทางเท่านั้นเซียน ทางช่องเสนอให้พี่ให้น้องเฮาเป็นแค่แนวทางนะครับ ส่วนสิเข้าสิหลุดนั่นบ่มีผู้ใดฮู้นะครับ เพิ่นก็คำนวณมาให้จังซี่มาตลอดนะครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อกดติดตามท่านที่เข้ามาใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของเซียนนาดีนะครับ ก็ขอให้โชคๆมันๆไปนำกันสุผู้ทุกคนเด้อครับรอบนี้ ครับเซียนนาดีก็ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ